กลับมาแล้วทุกคน
อ้าว
อันนี้
เราเพื่อนไม่บอกเลยนะว่ากลับมาแล้วแล้วทำไมไฟมันแพบแพบแพบอยู่เหรอเมื่อกี้ยังไม่เป็นเลยนะ
มันน่าจะหลายๆซึ่งเอ้ยเอาไฟวงมาแล้วนะ
เอาไฟวงมาแล้วแต่ไม่เปิดทุกคน
แต่ตอนนี้มันเหนื่อย
เออเหนื่อยขี้เกียจที่จะทำนู้นนั่นนี่ละโอเค
จนลืมเปิด และนี่คือรายการ
เพื่อนซี้เรีย
เรีย
ก ตึงตึง ตึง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 
และนี่คือพีค่ะ
และนี่คือตักค่ะ
ทุกคนเบื่อไหมอ่ะดูแบบถามชื่อบอกชื่อทุกวันอย่างเงี้ย
เขาจำไม่ได้หรอก
อ๋ออ่ะเล่ามา Say my name
Say My Name ก็คือไปดูเลยทุกคน
อืม
ไม่พูดละ
เล่าหน่อย
ไม่พูดละ
เล่าหน่อย ได้ข่าวเป็นเพลงรวมตัวเต็ง
ก็คือ member ที่อยู่ใน top 9 นั่นเอง เธอจำใครได้บ้าง
ซองแมทธิว
ซอกแมทธิวหนึ่ง
ซองฮันบิน
ซองฮันบินหนึ่ง
ยูซึงอิน
ยูซึงออน
ยูซึงออน
น้องชื่อยูซึงออน
หมดละ
หมดละ ตายละ
ขอดูหน้าก่อน
อีกสองคน
อ๋อไม่รู้ยังไม่ได้ดู
<laughs> โอเคเพลงนี้มี member 5คนเนาะก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นทีมที่ ไม่มีใครโดนคัดออกเลยในรอบนั้น ก็จะเท่ากับว่าจะต้องเอา member เนี่ยออกทั้งหมด5คนเพราะมีอยู่10คนกันนั้นก็นั่นแหละมีไทยแลนด์ที่สมัครใจออกไปแล้วเขาก็ไม่ได้ให้ดูอะไรมากมายก็มีการคัดกันออกไปอะไรอย่างนี้
ออกไปทำไมลูก
<laughs> แล้วก็ในส่วนใหญ่เพลงก็ค่อนข้างที่จะไปในทางน่ารักใช่ปะล่ะมันก็จะเป็นแบบการโชว์น่ารักอะไรอย่างนี้แล้วก็ เพลงนี้ก็จะเป็นเพลงที่ น้องยูจินมีส่วนร่วมในการเขียน
คนที่สี่คือยูจิน
เนื้อแรป <laughs> เอาก็ฉันพูดพอฉันพูดเพื่อนก็จำได้ทันทีเลยทุกคน
คนที่สี่คือยูจิน
มันไม่เคยจำลูกกูได้เลยกูจะบ้ากูจะบ้า
ยังไม่รู้เลยว่าสี่ห้าคนจะมีใครบ้างตอบได้สามคนก็บุญแล้ว
<laughs> เก่งมากอะตบมือหน่อย
ห้าคนตอบได้สามคนก็บุญแล้ว
เท่าที่ฉันจำได้ก็คือโดน master ด่า
อ่าทำไม
แต่ว่าจากการด่านั้นมันมาจากการที่ถ่ายให้ดูนะก็คือมีการเปลี่ยนท่อนกันระหว่างน้องซึงออนกับน้องซอกมาทิว
คนที่ห้าคือซึงออน
ซึงออนพูดไปแล้วค่ะเธอพูดไปแล้ว
ยังไม่ได้พูดจ้ะ
เธอพูดซึงออนค่ะ
อ๋อโอเคฉันพูดแล้วโอเคยังมีสี่คนอยู่
ทุกคนเพื่อนมั่วอีกแล้วทุกคน
อ๋อ โอเค รอมันหลุดคนที่ห้า
ก็นั่นแหละก็ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ฉันอธิบายถึงไหนละ
อ่ะเขาสลับท่อนกัน
เขาสลับท่อนกันมันก็เลยมีเหตุการณ์ที่ว่า น้อยใจแหละว่า ซ้อมมาดีๆแล้วก็กลายเป็นว่าต้องเปลี่ยนท่อนกันอะไรประมาณอย่างนี้ แต่ถ้าถามว่ามันมีเหตุผลไหมมันก็มีเหตุผลนะก็คือเด็กมัน มันเป็นช่วงที่ซ้อมมันก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไรอ่อนไหวง่าย
อ่า
การที่จะเปลี่ยนท่อนเราตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยฉันเคยได้ท่อนนี้ใช่ปะล่ะแล้วทีนี้มันก็เลยทำให้น้องอะน้องร้องไห้หนักมากแล้วมันก็ถ่ายแบบว่าให้เห็นนะว่า พี่ๆคุยกันกับน้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีการกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นเรื่องปกติอ่ะ
อืม
แล้วก็พอมาถึงตอนที่มาสเตอร์เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้ต้องแสดงแต่ว่าน้องร้องไห้จนตาบวมอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าเพลง Say My Name มันต้องสดใสสดใสสดใส แต่น้องหน้าแบบว่าตึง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 มาสเตอร์ก็ด่าอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าเหมือนแบบทีมนี้ทำอะไรอย่างงี้งี้งี้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบพูดว่าเนี่ย เหมือนเป็นการกดดันประมาณนึงแหละฉันเข้าใจอยู่ว่าสไตล์เกาหลีในการที่จะซ้อมเด็กมันเป็นยังไงก็คือแบบว่าถ้าเด็กคนนี้ทำไม่ได้ในตอนนี้มันก็จะจี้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 ใช่ปะจนกว่าเด็กจะทำได้อะไรเงี้ยประมาณนี้อันนี้คือทั้งหมดและทั้งมวลที่นายเอ็มเน็ตเล่นละครมาให้ดู
อืม อืม อ่า
ประมาณนี้ใช่ค่ะ
โอเค โอเคได้ดูเลย เข้าใจละเข้าใจเหตุการณ์ละ
<laughs> ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วใช่ไหม
เข้าใจเหตุการณ์ละ
เพลงนี้เพื่อน
อุ้ย iPad รวยอยู่นะ iPad ถ่ายอะ
วันจบการศึกษาเนี่ย เป็นเพลงแนวแบบ
โยนใส่หัวตัวเองสงสารเวอร์
<laughs> ลูกฉันได้เป็นเคียนเรื่องพัด
มีคนนึงคือพักกอนอุกเหรอ
ไม่ใช่
ใครอ่ะ
คิมจีอุง
เอาคิมจีอุง
เธอจำลูกฉันได้หรือยัง
ก็คือตัวตึง
<laughs>
5 คนเลย ชอบการมี intro นะ
ใช่ไหมมันทำให้ดูแบบมีอะไร
เขาว่าที่หัวใจที่โตชั้นจ้านี่คือโตชั้น
เดี๋ยวก่อน
โตชั้นจ้า บอกเลย
<laughs> สวยจริงๆเหรอ เพลงนี้ฮันบินเป็น vocal นะ ส่วนยูซึงออนเนี่ยคนที่สองเนี่ยเป็น
อ่ะ
support
อืม
แล้วก็ลูกฉันในคิดเรื่องพาร์ท
Come on come on say my name ได้แค่นี้เพราะว่าฟังมาแค่นี้
ใช่ไหม <laughs>
ปวดเข่าแทนนะถ้าฉันต้องเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ไหมเต้นยากมากเลยเว้ย แล้วยิ่งแก่ๆแบบเราตอนเนี้ย
น้องยังเด็กนะ เสียใจกล้องไม่จับนี่ เป็นกล้องเนี่ยจับซองแมทธิวช็อตเมื่อกี้แล้ว
<laughs> เป็นช็อตที่รอดูใช่ไหม
ก็ไม่จับ รายการนี้เซเว่นไปกี่อันแล้วเล่าให้ฟังหน่อย
<laughs> รอไง
ใส่มาแล้วถอดกันเนี่ย
มา
Just say my name
Say my name เดี๋ยวตอนท้ายเขาจะมีไอ้นี่เลยนะ
อย่าเพิ่ง spoil
<laughs>
มันยังไม่ถึงครึ่งเพลงเลย
ไม่ spoil ก็ได้วะ ลูกฉันนี่มันน่ารักจริง
โอ้ อวยลูกเฉย
Can I be your boy โหนี่ถ้าฉันร้องฉันก็จะร้องให้ได้ทั้งเพลงเลยนะทุกคน Yeah นะน้องเสียงดีปะ
เหนื่อยอยู่นะสะพายกระเป๋าเต้นอะ
แต่ <laughs> ข้างในไม่น่าจะมีอะไรหรอกฉันว่า
เนอะ
นี่ไงที่เธอสงสัยว่าแบบซองฮันบินเป็น main vocal ได้ป่ะเนี่ย vocal หนึ่ง 7AM เลย vocal หลัก
เอากระเป๋าออกได้มา ขอร้อง
มัน <laughs> เป็นคอนเซ็ปต์ Just say my name
โอ้ย
น่ารักเนาะ
นอ อยู่ไม่ไหว
นี่ก็น่ารักน่ารักไปหมด กับเธอ เป็นเพลงที่ฟังแล้วสบายหูมากเลย
อืม จีอุง
อ่ะ
ซึงออนอ่ะ ยูจิน
ยูจิน แมทธิว
แกซิวเนี่ยโอ้ยเก่งเนาะกูเนี่ย
เก่งจังเลย
นางกเกาหลี
เก่งอ่ะชอบ
อืม เก่งวะ ทำได้ไงลองได้ไงวะ
เธอเก่งจริงๆเธอ ฉันชอบอ่ะทำไมเพื่อนฉันเก่งขนาดนี้ฉันงงเลยนะ
อืม เออ มีความสามารถแท้ๆโชว์
ใช่ไหม เอ็นคอเอ็นคอเอ็นคอ
จะพูดเลย จบยังเดี๋ยวจะเล่าความรู้สึกให้ฟัง
จบแล้วดิ น่ารักจังน้องยูจินลูกแม่
ก็จะกด stop วิดีโอ
เอาจะทำวิดีโอนี้ได้ถ่ายใหม่เลยนะได้ถ่ายใหม่เลยนะ
จบไหม จบเลย จบรายการด้วย จะเล่าความรู้สึกให้ฟังคือเป็นเพลงที่ดีเป็นเพลงที่สู้กับเอ็นการ์ดได้
เออ เออ อ่า
อ่ะเป็นเพลงที่มีเนื้อร้อง
อ่า
ทำนอง
อ่า
ดนตรี
อ่า
และแรป
อ่า
และท่อนจำ
อ่าแล้วไงต่อ
ทุกอย่างน่ารักหมดเลย
อืม
แต่ละคร Mnet ละคร Mnet นะละคร Mnet นี่คือแผนงานของการ Mnet ของการกระจายงานเพลงของ Mnet เวลา Mnet ออกเพลงในรอบ Concept Battle
อืม
เพลงนี้มันเป็นกระแสเนี่ยมันจะต้องไม่ชนะ
อืม
นี่ฉันจะต่อเอาเดี๋ยวฉันเอาอย่างนี้ก่อน คนที่ได้ที่หนึ่งคือฮันบิน
อ่า ถูกต้องค่ะ
อ่ะ
แต่อันนี้ที่เธอเคยพูดไว้ว่า main vocal จะไม่เป็นจะไม่มีทางเขาเรียกอะไรนะ ได้ที่หนึ่งยาก
อ่ะ
แต่ในที่เนี้ย main vocal แล้วก็เป็น killing part ด้วยเป็นเหมือนแบบ ไม่ใช่ killing part น้องน้องยูจินอ่ะเป็น killing part แต่ว่าเหมือนท่อนของฮันบินอ่ะ เยอะมาก
เออ
เออ ก็ค่อนข้างที่จะเด่น แล้วก็มีชื่อเสียงอยู่แล้ว แม่เการักอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็ไม่แปลกใจที่จะได้ที่หนึ่งแล้วก็เก่งอยู่แล้วด้วย
มันต้องดูหลังองค์ประกอบ
ใช่ถูกต้อง
อันนี้คือตอบฮันบินก่อนอ่ะแต่คราวนี้กลับมาละครนี้
มาละคร Mnet
จะไม่คอมเมนต์เพลงนี้นะ
เราจะมาดูอันดับห้าอันดับ
จะไม่คอมเมนต์เพลง
ไม่คอมเมนต์เพราะว่าเพลงมันโอเค
เพลงมันโอเคนะ
ใช่ มันเป็นเพลงที่ฟังแล้วสบายหูมากทุกคนแล้ว
อยากฟังมานานแล้ว
ใช่
โอเค
ประมาณนั้น
ลำดับถัดมาคือทัวร์หมดแล้ว
อืม <laughs> พูดไปกินไปนี่หว่าเออเพื่อนฉันก็ทำได้เนาะอีบ้า
อ่ะ สิ่งที่เรา Mnet แสดงมาให้เห็นตั้งแต่Produce 1ถึงปัจจุบันเนี่ย
เออตั้งแต่เป็นตระกูล Produce มาจนมาถึงตระกูล Girl Boy Planet
อีเพลงที่มันดีมากๆเนี่ย มันจะไม่ได้ที่หนึ่ง
อ่า
หมายถึงว่าเพลงที่กะว่าฟังแล้วอะ
เพลงที่มีตัวฮอตอะพูดง่ายๆตัวฮอตสุดๆ
มันจะต้อง มันจะต้องชนะอ่ะ มันจะไม่ได้ที่หนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับอันเนี้ยสิ่งที่ฉันจะตัดเลย อันนี้คือฉันจะจัดอันดับของอันนี้ให้นะ
อ่า
ฉันจะตัดเอ็นกากับ Say My Name ทิ้ง
อ่า
เพลงมันดี
อ่า
ตัวเด่นดีมี
อ่า
แต่มันไม่มีทางได้ที่หนึ่ง
อ่า
เพราะฉะนั้นเพลง
เธอจะแทงสวน
ไม่แทงสวน นี่คือสิ่งที่มันควรจะเป็น
อ่า
นี่คือสิ่ง
นี่คือละคร Mnet
นี่คือละครเย็นและนี่คือสิ่งที่มันเป็น
อ่ะโอเค โอเค
เท้าความซีซั่นแรก Produce 1
อือฮึ
ไอ In the Same Place อันนั้นมันดีจัด
อืม
ดีจัดจนมันไม่ค้านสายตา
อ่า
อันนั้นคือมันได้ที่หนึ่ง
อ่า
พอมา Produce ชาย
อ่า
สิ่งที่มันควรชนะ คือ Never
Never
มันควรชนะ
อืม
มันดับกลับไม่ชนะ
อืม อะไรติดฟัน
ถ่วงไง
<laughs> เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน
มันกลับไม่ชนะ มันกลับเป็นโยราโจ
อ่า อ่า ใช่
โยโรโจ
โยโรโจ
ชนะ
อ่า
พอมันเป็น Produce 48
อ่า
Rumor มันควรชนะ
อ่า
มันกลายเป็น Rolling Rolling
อ่า
เพราะฉะนั้นอันนี้ฉันจะแทงสวน Over Me
Over Me เป็นที่หนึ่ง
อืม
ที่สองเธอว่าใคร
ที่สองเหรอ ฉันแทงที่โหลนะ
ได้
สวิต
อ่ะ โอเค
อ๋อ
ที่ห้าเป็นสวิต
ที่โหลคือ Super Charger
ที่โหลคือ Super Charger พูดง่ายๆที่ห้าเป็น Super Charger ที่เธอวางไว้ใช่ไหม
ที่สี่คือสวิต
ที่สี่คือสวิฟอ่ะ
อืม
แล้วก็ที่สองที่สามทีเนี้ย
2กับ3
อือฮึ
แอบสูสี
อืม
วัดจากจำนวนประชากร
อืม
ยากจัง
<laughs> เฮ้ยอย่าคิดเยอะดิเราก็เอาตาม
เอา Say My Name เอา Say My Name ที่สองเอ็นการที่สาม
อ่ะ
ตามนั้น
ฉันจำได้ อันนี้แบบไม่ต้องดูโพย
อันนี้ มีความรู้
เออ มีความรู้
ว่ามา
ค่อนข้างที่จะมีความรู้
ว่ามา
ในการวิเคราะห์นะคะทุกคน เพื่อนวิเคราะห์ไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมแต่ว่าสำหรับเราอ่ะ เราจะมองอีกอย่างหนึ่งคือว่า Survivor ผู้ชายที่ดูมาตลอด เพลงที่มันจะได้ที่หนึ่งคือเพลงที่สร้าง charisma บนเวทีมากๆ charisma บนเวทีในที่นี้มันอาจจะเป็นการเต้นการร้องหรืออะไรอย่างนี้ แต่โดยรวมแล้วเพลงนั้นต้องเป็นเพลงเซ็กซี่ จะทำให้คน รู้สึก
โหวต
เออ อยากโหวตอยากดูฉันแบบ เฮ้ยนี่มันแบบ เอ้ยมัน touch ใจมากอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ผู้หญิงมันจะมีความรู้สึกลึกๆแบบนั้น อยู่แล้วเวลาดูผู้ชาย
อืม
อย่าเถียง เพราะว่าฉันรู้ว่าทุกคนเป็น
เธอด่าแฟนคลับฉันงง
<laughs> ประมาณนี้
อืม
นั่นแหละ แล้วก็คือมันเป็นอย่างเงี้ยมาตลอด สังเกตเลยเพลงที่มีความเป็นเพลงเซ็กซี่ชนะหมด และรอบนี้ก็เช่นกัน
อืม
เธอทายถูกค่ะ
แน่นอน
เพลง Over Me ที่หนึ่ง
อืม
เธอเก่งอะ
อยู่แล้ว
เป็นไปตามละคร Mnet แล้วก็ที่สองก็คือ Say My Name
เออ
คะแนนก็คือ6 612กับ621มั้ง
ฉันเก่ง
621 Over Me 612 Say My Name
ฉันดูมีความรู้
ก็คืออารมณ์เหมือนแบบ ฉันเข้าใจได้นะว่าเพลง Say My Name อะมันมีคนที่
ตัวท็อปเยอะ
ตัวท็อปเยอะ แต่คือพอเป็น performance อะเพลงน่ารักอะมันจะเป็นเพลงที่เหมือนเอาไว้ฟังเรื่อยๆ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 ใช่
ชนะยาก
มันจะให้มาปึ้งแล้วชนะเลย มันจะต้องมีอะไรที่ ทีมอื่นเขาแบบ มันคงไม่มีคอนเซ็ปต์เซ็กซี่ขึ้นมา พูดอย่างนี้เลยนะ
อืม
มัน ที่รายการนั้นไม่มีคอนเซ็ปต์เซ็กซี่นะ แต่ถ้าพอมีคอนเซ็ปต์เซ็กซี่ปุ๊บ เตรียมใจไว้ได้เลยค่ะ
ว่าหล่อนจะแพ้
ยิ่ง ใช่ยิ่ง member ที่อยู่ในคอนเซ็ปต์เซ็กซี่เป็น member ที่ได้รับความรักสูง ได้รับ มีฐานแฟนคลับสูง ก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่
อืม
ประมาณนั้น และเพลงที่สาม ระดับที่สามก็คือ อังกะ เก่งจังเลยอะ
เฮ้ย หรือฉันเป็น produce อะไรกัน
เออเธอจะไปเป็น
ดีวะ
master เหรอ
ฉันเป็นโปรดิวเซอร์จ้ะ
เออเป็นโปรดิวเซอร์เหรอเก่งจัง และอันดับที่สี่ก็คือ Super Charger
อ้าว
ผิดค่ะ <laughs> ใช่เป็นสวิตเป็นอันดับสุดท้าย
สวีทที่โหลเหรอ อุ้ยเศร้า
นั่นแหละ ประมาณนี้เลยเธอ เธอเก่งอยู่นะ เธอก็ทายอันดับหนึ่งสองสามถูก เธออ่านละคร Mnet ถูกอยู่
เออฉันดูมาบ่อย
ใช่ไหม
ดูทุกซีซั่นดูทุกรายการตลกปะ
เออ ใช่ไหม
ว่างคนว่าง
ดูแล้วก็เครียดดูทำไมวะเนี่ย แล้วเนี่ยผ่าน final มาได้อู้ดูดูสภาพดูดูหน้าตาดิ เออฉันทำลงไปได้ยังไง
โอเคแล้วทุกคนรู้สึกยังไง
ใช
กับละคร Mnet
่ ตอนทุกคนดูทุกคนทายเหมือนกันป่ะนี่ทายแบบตามลำดับอย่างนี้หมดเลยนะ
เออ อยากรู้ว่าทุกคนรู้สึกยังไงว่าห้าเพลงที่ควรจะ ชนะคืออะไร
<coughs> ใช่ <coughs> ส่วนตัวฉัน เพลงที่ฉันชอบที่สุดคือ Over Me แต่ performance ที่ฉันชอบที่สุดคือ Say My Name เพราะมันน่ารักมาก <laughs> งงปะคือฉันเป็นคนที่ชอบคอนเซ็ปต์เซ็กซี่ในลึกๆแต่ถ้าฉันโหวตอะ ในตอนนั้นอะ ฉันเกือบจะโหวต Say My Name ไง เออมันเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งแต่ถ้าถามว่าคนส่วนใหญ่ที่จะโหวตฉันมั่นใจว่าในนั้น เออแต่พูดจริงๆอะถ้าอยู่ฉันอยู่ในนั้นถ้าฉันเห็นจังหวะที่จางห้าแบบฮึบฮึบฮึบฉันก็อาจจะโหวตโอเวอร์บีไปเลยก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ นั่นแหละประมาณนั้นส่วนอังกาศก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่ามันเป็นเพลงที่มันไม่ได้มีท่อน
ท่อนจำ
อะไร
ท่อนดีท่อนบัว
ไม่ใช่ ใช่หวือหวาอะไรขนาดนั้นแต่มันเป็นเพลงที่เรื่อยๆฟังได้แล้วก็มีความอาจจะ mass อยู่อะไรเงี้ย มีเนื้อร้องมีอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังไม่ใช่เพลงที่จะเป็นเพลงที่อันดับหนึ่งได้เออประมาณนั้นใช่แต่ไม่ได้หมายความว่าเพลงไม่ดีนะคะทุกคนฉันว่าเพลงทั้งห้าเพลงดีหมด
โอเคทุกคนเราดูรายการ กล่าวขอบคุณ
<laughs> เนาะ
เราทำตามสำเร็จแล้วเราทำตามที่ทุกคนบอกแล้วว่า
ใช่
Boy Planet มันจบแล้ว
ใช่ ใช่
คือมันจบที่ เอ้ยปิดคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวไปตัดเนาะโอเคอันนี้ลาก่อน
ใช่เดี๋ยวไป คลิปหน้าดีกว่าใช่
ลาก่อน
แล้วเดี๋ยวไปคลิปหน้าเดี๋ยวจะไปสรุปเนาะอืมใช่จะไปขอบคุณ
ขอบคุณ โอเคบ๊ายบายนะทุกคนขอบคุณ
ใช่ บ๊ายบายนะทุกคนทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์มานะว่าคิดรู้สึกยังไงแล้วก็คิดเหมือนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เรารู้สึกยังไง 115
รายการหน้าเราจะมามีรายการอะไรก็เดี๋ยว บอกอีกทีคลิปหน้าแล้วกัน
งั้นก็ขอบคุณที่รายการนี้เลยรายการต่อไปเป็น vlog ขอบคุณทุกคนที่ดูเราสัญญาแล้วว่าเราจะดูครบทุก
เออ
EP
เออ ก็คือต่อไปเพื่อนจะตัดเป็น vlog ใช่ปะ
เป็นคลิปที่เรา
อ๋อดั้งดูใช่ไหมอืม
ไอ้นี่กัน ก็ขอบคุณเลยว่าเราทำตามสัญญาแล้วว่าเราจะดูยันจบจริงๆซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเรารอดูรายการใหม่ก่อนว่ารายการอะไรมา
ใช่เราจะดูยันจบซึ่งเราดูยันจบแล้วจริงๆทุกคน อืม
แต่จองไว้เลยว่า Queendom Puzzle เจอกัน
อืมใช่ประมาณนั้น
Queendom Puzzle เจอกันแต่ ระหว่างนี้อาจจะหายไป
เนาะ เนื่องจากว่าตอนเนี้ยคือเนี่ยตอนทำงานมันจะมีงานที่ต้องออกไปนอกสถานที่ทุกคนแล้วก็จะไม่ได้เจอกันประมาณช่วงเนี้ย
น่าเจอกันที
ช่วงเดือนพฤษภาเนี่ย อาจจะหายไปนิดนึงหรือไม่ก็เพื่อนอาจจะตัด คลิป
คนเดียว
หลายๆอย่างอะไรเงี้ยประมาณนั้นทุกคน
โอเคเจอกัน Queendom Puzzle
ใช่เอาไว้รายการหน้านะทุกคนขอบคุณมากแล้วก็ทั้งหมดและทั้งมวล ถ้าพูดถึงสรุปแล้วเราจะสรุปในนี้ไหม
สรุปเลย
อันดับที่เนี่ย
สรุปในนี้เลยจบ
อันดับเดบิวต์พูดในนี้เลยจริงๆเหรอ ก็คือถ้าพูดสรุปอันดับเดบิวต์ ฉันไม่แปลกใจฉันมองไว้อยู่แล้วว่าน่าจะประมาณนี้แต่แค่มันเหวี่ยง
อยากรู้ว่าดีที่เท่าไหร่
เออเหวี่ยง
ไปดูคลิปถัดไป
ประมาณหนึ่งใช่ใช่คือมันค่อนข้างเหวี่ยงประมาณหนึ่งแต่ฉันไม่แปลกใจเพราะว่า member ทุกคนที่ได้เดบิวต์อะ
มีความสามารถ
มีความสามารถเก่งไอ้พูดง่ายๆ18คนอะเก่งหมดเลย เก่งหมดเลยแล้วทีนี้ใครได้เดย์มันไม่แปลกใจแต่มันอาจจะแบบว่าเฮ้ย ทำไมคะแนนมันเหวี่ยงขนาดนี้ทำให้ลุ้นทำให้เครียดทำอะไรอย่างเงี้ยเออแทบจะเป็นบ้าเลยทุกคนจริง
อยากรู้ใครได้เดทบ้างไปดูคลิปหน้า
ใช่ ใช่
โอเคสำหรับวันนี้ไปจริงๆแล้วบ๊ายบาย
ใช่ใช่ ใช่บ๊ายบา
ขอบคุณที่ติดตามนะทุกคน
ยขอบคุณนะ ขอบคุณนะ